สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแอดมินหนุ่มนะครับผมของทาง Prostar Auto Car88 นะครับ วันนี้แอดมินมีรถเข้าใหม่นะครับ มานำเสนอเป็น Mitsubishi Triton 2.4 GLS นะครับ เป็นรุ่น Mega Cab นะฮะ คันนี้รถสวยมากนะครับ แล้วที่สำคัญคันนี้มีป้ายให้ด้วยนะ เจ้าของเดิมเขาไม่เอาป้ายคืนนะครับ หมายความว่าซื้อรถคันนี้ก็ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะ เป็น 168 ก็คือ6ลกซิลนะครับ ตรงตัวนะ ถ้าเป็นของกรุงเทพนะครับ ก็ประมาณ 2 ล้านนะคันนี้ราคาแค่ป้ายนะ แค่ป้าย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้สวยแค่ไหนนะครับ คันนี้ประวัติรถนะครับ รถเดิมมือเดียว ไมล์แค่ 31,000เช็คระยะศูนย์ทุกระยะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญสีเดิมทั้งคันนะครับผม มาดูความเรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าไฟเดิมนะครับ คันนี้มีชุดแต่งมาให้ด้วยนะ อ่ะ เป็นสเกิร์ตชิ้นหน้านะครับ โลโก้แล้วก็ยพ168นะครับ นครราชสีมานะโหเจ้าของเขาใจถึงมากนะกล้าให้ป้าย168มาเนี่ย โอเค ล้อแม็กเป็น two-tone นะครับผม ยางเดิมโรงงานติดรถนะครับ สภาพเนื้อยางสวยมากนะครับ สวยมาก ให้ 5A เลย ในรุ่นของ GLS ก็จะได้เป็นกระจกไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ เป็น LED แล้วนะ หลังคาสวยๆเดิมๆครับ คันนี้ได้เดิมทั้งคันนะ สีเดิมไม่เคยทำสีนะครับ ก็จะมีรอยตรงนู้นนะ เดี๋ยวแอดมินชี้ให้ดูนะครับ นิดนึง ได้เป็นกุญแจนะครับ นิรภัยนะ ระบบนี่ Immobilizer นะ ไม่รู้แอดมินอ่านถูกหรือเปล่านะครับผมก็ประมาณนั้นนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงครับรถมา ในส่วนของรุ่นGLS นะครับผม S สิงคโปร์นะ ก็มี push start ให้นะครับ แล้วก็คันนี้ลูกค้าเจ้าของเดิมติด power boost มาให้ด้วยนะ นี่คันเร่งไฟฟ้านะครับ เหยียบมันแน่นอนนะ สภาพพวงมาลัยครับ สวยมากเดิม 100%นะครับผมคันนี้มี multifunction ให้ฝั่งซ้ายมือนะครับ บวกลบเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็นี่ไมล์ตรงๆที่ 31,931 นะครับผม ก็ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจนะครับ ในวันหน้าเพจก็จะมีวันรับเข้านะ แอดมินถ่ายวิดีโอตอนซื้อขายนะครับ แล้วก็มีการตรวจสภาพเบื้องต้นนะ ไมล์ก็ตรงตามนี้เลยนะครับ 100%นะคันนี้ ไม่มีตำหนิครับเป็นเกียร์ธรรมดานะคันนี้ โอเคมีคันเดียวนะครับมีคันเดียวนะลูกค้าที่หาอยู่นะครับก็รีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับ ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะอ่ะ ในส่วนของโครงสร้างนะครับน็อตเดิมทั้งคันนะ น็อตเดิมทั้งคันนะครับผม ตรงนี้ก็ ไม่แกะนะขออนุญาตไม่แกะนะครับเพราะว่ามันเดิมไม่จำเป็นต้องแกะนะ ซอกประตูอะไรพวกนี้ครับ เดิมทั้งคันครับเดิม มี10มี10ให้10มี100ให้100คะแนนเต็มนะคันนี้ ในส่วนของด้านท้ายนะครับก็จะมี roll bar ของ Outlander มาให้นะครับเป็นทรงขายาวแล้วก็มีไฟ LED นะครับ อันนี้เป็นไฟถอยนะต้องเปิดในรถนะครับผมแล้วก็ LED เวลาถอยนะครับ โอเค ช่วงล่างปกตินะครับ นี่ มีรอยมาให้นะ2รอยอยู่ด้านท้ายนะครับก็ขายแบบนี้นะไม่เก็บสีเพราะว่าคันนี้มันสีเดิมทั้งคันนะครับประมาณนั้นนะ โอเค รุ่น GLS นะครับผม ก็จะมี กล้องถอยมาให้นะครับ ไปดูกันนะครับ ดูสภาพกระบะ liner นะแอดมินให้ดู ช้าๆนะครับนี่ สวย สวยให้10นะสวยให้10ไม่มีรอยดินรอยหินรอยปูนรอยเหล็กอะไรเลยนะดูสิ สวยกิ๊บเลยนะครับผม เหมือนน้องๆป้ายแดงนะครับน้องๆป้ายแดงเลยคันนี้ น็อตหัวน็อตนะครับฝาท้ายนะ ครับฝาท้ายนะครับผมเดิมครับเดิมร้อยเลยคันนี้ แปลกใจอ่ะตั้งแต่รีวิวมานะ ไม่เคยเจอฮกลกซิ่วนะอันนี้ครั้งแรกเลย โอ้โห ถ้าเป็นป้ายโคราชแอดมินว่าต้องมี50,000นะครับ ไอเนี่ย168รวยทางเดียวแบบเนี้ย โอเคอ่ะ นอกเรื่องกันนิดนึงข้างล่างก็ไม่มีสนิมอะไรนะครับผม ยางเนื้อยางไม่เคยใช้นะแม่แรงยางอะไร โอเค วนไปดูทางฝั่ง คนนั่งนะ คนนั่งด้านหน้าด้านใน โอเค เป็นแคปแบบเปิดได้นะครับผมนี่เปิดได้นะ ก็ สภาพนะครับสภาพเบาะแคป สวยกว่านี้ <laughs> สวยกว่านี้ไม่มีแล้วแหละนะประมาณนั้น โอเค เล่มรถนะครับผมทางร้านเราเพิ่งไปปิดบัญชีของธนาคารกรุงศรีมาให้นะครับก็ โอเคขออนุญาตปิดชื่อนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นภรรยาท่านสวนะที่โคราชโอเคครับ นี่ รถมือเดียวนะครับผมเล่มเดี๋ยวไว้ลูกค้ามาขอดูที่ร้านนะจะส่งมาอีกประมาณ3วันน่าจะได้เล่มละ สภาพเบาะ ผู้นั่งนะครับ ไม่มีร่องรอยฉีกขาดนะเดิมทั้งคันนะครับ หัวน็อตต่างๆนะ โอเคอันนี้ก็ขออนุญาตไม่ถอดนะเพราะว่าไม่เคยถอดเลย โอเค เดี๋ยวยางมันจะฉีกมันจะขาดเอานะ ประมาณนั้นครับ อ่ะมาดูในส่วนของ ห้องเครื่องนะครับผมห้องเครื่องนะ โอเคนี่ ถ่ายกันสดๆรีวิวสดๆนะครับผม คลิปหัวน็อตต่างๆเดิมนะครับนี่ ไม่มีรอยขันเลยนะ ก็ฝากระโปรงครับเป็นมอกนะครับนี่สติกเกอร์มอกอยู่ครบแล้วก็ หัวน็อตต่างๆซอกต่างๆนะครับ ข้างใน เดิมทุกจุดนะครับอันนี้เดิมทุกจุด นี่ ซ้ายขวาครับเหมือนกันนะ โอเคแล้วก็ ทางร้านนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะใสๆแบบนี้เลย นะครับ ก็เหมือนเช็คระยะให้นะครับเข้าระยะต่อไปก็ 10,000 หรือ1 ปีนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะ โอเค นี่ เครื่องยนต์ทำงานอยู่นะครับนี่ นิ่งกริบเลย ไม่มีสั่นนะคันนี้ ให้หาอีก 3,000 คันก็ไม่มีสวยแบบนี้ อันนี้แอดมินกล้าวัดใจเลย โอเคครับ ขอเปิดราคาเลยนะสำหรับ Mitsubishi Triton นะครับ รุ่น 2.4 GLS Mega Cab ปี 2020 เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ขอเปิดราคารวมป้ายนะ ที่ 429,000 นะครับผม ลูกค้า ท่านใดที่หารถแคปนะสวยสภาพสวยๆ แล้วก็เลขทะเบียนสวยๆ ขนาดนี้มา รีบติดต่อมาได้ที่เบอร์ 080-209-3130 นะครับ หาน้องข้าวฟ้างได้เลยนะ รถอยู่ที่ Prostar Auto Car 88 นะครับ บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ซื้อสดรับเล่มกลับบ้านได้เลยนะครับ ไฟแนนซ์เรามีบริการทั่วทุกพื้นที่ในประเทศนะครับ ส่งมอบฟรีให้ด้วยนะ แล้วเจอกันนะครับ คลิปหน้านะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ